อื่นต้องขอสวัสดีค่ะ พบกับซูซานค่ะ วันนี้ซูซานจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดวันพุธปีชวด คนที่เกิดวันพุธปีชวดนะคะ มีความสวยมีความหล่อค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นคนไม่ค่อยยิ้มค่ะ หน้าตาค่อนข้างบึ้งตึง ไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสสักเท่าไหร่นัก ให้คุณระวังการคบเพื่อนค่ะ เพื่อนอาจจะทำให้คุณหลงผิดได้ แต่บางคนนะคะคบบัณฑิตค่ะ คบคนดี คบคนเก่ง คุณก็จะดิ้นรนที่จะเก่งเหมือนเขาเช่นกัน ก็ค่อนข้างที่จะคุณเป็นคนปรับตัวเก่งมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาตัวรอดในสังคมมากเลยค่ะ ก็ขอพูดในเรื่องการงานนะคะ หน้าที่การงานของคนที่เกิดปีชวดวันพุธในเดือนกันยายนนี้ ระวังนะคะ ระวังโดนหลอกและระวังถูกพูดให้หลงเชื่อ ไปติดต่อหน้าที่การงานหรือติดต่อทางธุรกิจกับใคร ก็ระวังนะคะ ไตร่ตรองแล้วก็ตรวจดูวิเคราะห์อีกนิดนึง เพื่อที่จะไม่พลาดได้ในการเจรจาหรือการซื้อขายอะไรตกลงอะไรกันนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะโดนโกงเงินได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนคนที่ทำหน้าที่หรืองานประจำอยู่แล้วก็ตามนะคะ ต้องระวังนิดนึงในเรื่องเอกสารการตรวจสอบหน้าเอกสารนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องดูให้ละเอียดรอบคอบนิดนึง เพราะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดและโดนผู้ใหญ่หรือเจ้านายตำหนิติเตียนได้ และยิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือคนที่ทำเกี่ยวกับระบบบัญชี ระวังจะทำให้คุณนั้นเสียทรัพย์ได้นะคะทำเกี่ยวกับระบบบัญชีระวังจะทำให้คุณผิดพลาดและเสียทรัพย์ได้ แต่ก็อย่ากังวลอะไรไปนะคะ อย่ากังวลอะไรไป เพราะว่าหลังจากเดือนพฤศจิกายนไปนะคะ กันยาก็แล้ว ตุลาก็แล้ว ยังคงเครียดอยู่ในกายในตัวในใจก็พยายามสงบสติอารมณ์ แล้วก็คิดตรึกตรองแล้วพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ จะผ่านเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้ เมื่อถึงพฤศจิกายนแล้วนะคะ ดวงของคุณนะคะจะดีขึ้นค่ะ หน้าที่การงานหรือการเงินอะไรก็ตามก็จะดีขึ้น ขอพูดถึงเรื่องการเงินละกันค่ะ ในช่วงในของวันพุธในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ให้รอบคอบในการใช้จ่ายเงินนิดนึงค่ะ เพราะว่ารายจ่ายคุณค่อนข้างที่จะเยอะมาก เยอะมากแต่รายได้ของคุณสิคะถดถอยและก็ขาดหายค่ะ ถือว่าเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างเครียดและกังวลมากเลยค่ะ แต่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ แย่ไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็เจอวิกฤตหนักมาแล้ว คุณยังผ่านมาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงวิกฤตครั้งนี้เชื่อว่าทุกๆคนจะผ่านไปได้ และเดือนพฤศจิกายนเช่นเคยค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนั้น คุณมีเกณฑ์จะถูกหวยค่ะ มีเกณฑ์ถูกหวยและมีโชคลาภจากญาติพี่น้องและคนไกลจะนำโชคนำลาภมาให้คุณ อาจจะเป็นคนที่ถูก เขายืมเงินไป ก็อาจจะได้คืนมา แต่นิดนึงนะคะ เวลาทวงพูดกับเขาดีๆ เพราะบางครั้งสมัยนี้นะคะ มันไม่เข้าใครออกใครค่ะ เพื่อนสนิทยังกลายเป็นศัตรูกันได้เลย เพราะว่าการยืมเงินนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอซูซานขอแนะนำนะคะว่าให้รอบคอบกับการใช้จ่ายเงินค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพครอบครัวและความรัก ของคนวันพุธปีชวดซูซานขอพูดโดยรวมเลยนะคะ เพราะว่าโดยรวมแล้วมันจะเกิดจากคำพูดของคุณนั่นเอง ระวังคำพูดของคุณค่ะ คุณจะพูดไม่คิด คนฟังที่จะฟังจากคำพูดคุณไปจะเสียใจนะคะ เกิดจากคำพูดของคุณ และตัวคุณเองเหมือนกันก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก คิดลึก และเป็นคนชอบกังวล ขี้น้อยใจจนไม่รู้ตัวเลยด้วยบางครั้ง คุณนะคะ บางทีพูดไปแล้วเนี่ยค่ะ พูดให้คนอื่นรู้สึกเสียใจเจ็บใจ แต่บางครั้งเมื่อคุณเองนั่นแหละค่ะ ถูกคนอื่นพูดให้คุณเสียใจเจ็บใจ คุณก็เสียใจมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นระวังเรื่องคำพูดและระวังเมื่อเราให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นและที่สำคัญเดือนนี้นะคะ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้กำเริบ ถ้ามีตุ๊กตาหรือเสื้อผ้าที่มันเป็นลักษณะเป็นขนปุยอะค่ะ ก็ควรที่จะเก็บใส่ถุงพลาสติกหรือห่อให้มิดชิดนะคะ เพราะมันจะทำให้ภูมิแพ้ของคุณกำเริบค่ะ และหลายๆคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว เป็นสัตว์ตัวโปรดไว้ในบ้านนะคะหมั่นซื้ออุปกรณ์ดูดฝุ่น หรือซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับกำจัดฝุ่นขนของสัตว์ได้ออกจากบ้านด้วยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นภูมิแพ้ของคุณจะกำเริบแน่นอน และคุณผู้ชายค่ะ ระวังปวดตามเส้น ปวดตามเส้นเอ็นนะคะ ปวดตามข้อค่ะ อันนี้สำคัญมาก เพราะจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดงุนง่าน แล้วก็รำคาญตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงค่ะ คุณผู้หญิงประจำเดือนจะมาค่อนข้างที่จะผิดปกติ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ โรคร้ายแรงไม่มีแก่คุณค่ะในเดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายนเลยนะคะ และพฤศจิกายนอาการพวกนี้ก็จะหายไปค่ะ หรือถ้าสมมุติว่ามันไม่ดีขึ้นก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อความสบายใจแก่ตัวคุณเองค่ะ และก็วันพุธนะคะ ก็ถือว่าดวงวันพุธนั้นไม่ค่อยเฮงเลยค่ะ แต่จะสังเกตว่าบางคนที่ดวงยังเฮงอยู่นะคะ ก็เป็นเพราะบุญเก่าค่ะ คุณเป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญทำทานนั่นเอง ส่วนคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เฮงเลย หรือดวงแย่อยู่ตอนนี้เหมือนที่ซูซานพูดไปแล้วนั้น ก็ขอให้ทุกคนนะคะหมั่นสวดมนต์ค่ะ และทำบุญทำทาน สิ่งที่จะแนะนำเลยนะคะ สิ่งที่จะแนะนำที่ทำแล้วรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และโชคดีมากขึ้น คือถวายมีดโกนแก่พระสงฆ์ค่ะ ถามว่าทำไม มันก็จะโกนทุกข์โกนโศกโกนทุกอย่างออกจากชีวิตเรา ถ้าเราถวาย แต่ขอนิดนึงนะคะ ถวายมีดโกนดีๆ มีดโกนที่ท่านใช้อะค่ะ ไม่เอามีดโกนสำหรับโกนหนวด โกนขน จักแร้ของคุณผู้หญิงไม่เอานะคะ อย่างนั้นมันจะไม่ได้ใช้ไปกับการโกนผมของพระสงฆ์ในช่วงวันโกนที่เรารู้จักกันนะคะ และส่วนคนที่รู้สึกท้อเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ สวดมนต์ค่ะ เคยได้ยินไหมคะเพื่อนๆ สวดมนต์คือยาทา ภาวนาเป็นยารับประทาน ข้อนี้นะคะสำคัญ หากเพื่อนๆคนใดรู้สึกทุกข์ใจ กังวลใจหรือเครียด คิดว่าเดือนนี้น่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายไปไม่ได้นะคะ ก็ คิดว่าผ่านได้แน่นอน พฤศจิกายนนี้ได้รับข่าวดีและได้รับโชคลาภและหน้าที่การงาน ที่ถูกบดบัง ถูกบิดเบือน น่าจะผ่านพ้นฉลุยไปได้อ๋อและจะพูดถึงความรักนิดนึง ช่วงนี้ความรักของคุณเร่าร้อนนะคะ ครุกรุ่นไปด้วยความไฟราคะอะค่ะ แต่อย่าพูดผิดหูเชียวนะคะกำลังเขาเรียกว่าไคลแม็กซ์ พูดผิดหูนิดนึง อาจจะทำให้เสียความรู้สึกดีๆไปก็ได้ อันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่และมีความรักอยู่แล้ว ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ค่อยๆคิด เพื่อเป็นสติปัญญา และซูซานนะคะ ก็หากเพื่อนๆคนไหน ถ้าซูซานพูดไปแล้วอาจจะผิดพลาดประการใดหรือคำพูดอาจจะฟังดูแล้วไม่ค่อยสุภาพเรียบร้อยก็ต้องขอโทษแก่ทุกๆคนด้วย และก็ซูซานนั้นขอฝากคลิป ดูดวง สำหรับซูซานแนะนำไปก็เพื่อนๆเอาไปใช้ และอยากให้เพื่อนๆอย่ากังวลอะไรไปนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนค่ะ ชอบ ขอให้กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ฟังดวงของคนรอบตัวคุณและคนรักข้างๆคุณ กันในคลิปต่อๆไปนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ซูซานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ